คำแนะนำในการดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดสะโพกนะคะ ในเรื่องของการดูแลแผลผ่าตัด แนะนำว่าผู้ป่วยหลังผ่าตัดในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกควรเช็ดตัวก่อนนะคะ เนื่องจากในกลุ่มผู้สูงอายุการเข้าห้องน้ำอาบน้ำเอง อาจจะเสี่ยงต่อการลื่นล้มพลัดตกหกล้มได้นะคะ ในช่วงแรกจะแนะนำให้เช็ดตัวก่อน แล้วก็ตัวแผ่นกันน้ำจะไม่ได้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลีกเลี่ยงการแกะเกาหรือถูบริเวณรอบๆแผลนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้แผ่นกันน้ำหลุดลอกออกได้ และบริเวณเชื้อโรคบริเวณเล็บอาจจะเข้าสู่แผลทำให้แผลติดเชื้อได้ค่ะ การสังเกตอาการผิดปกติบริเวณแผลนะคะ อย่างเช่นคนไข้รู้สึกปวดแผลมากขึ้น แม้ทานยาแก้ปวดก็ยังไม่ทุเลานะคะ สังเกตว่าบริเวณแผลมีรอยซึม อาจจะเป็นเลือดหรือว่าซีรั่มสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็รอบๆแผลมีรอยแดง ใช้มือคลำดูมีอาการอุ่นหรือร้อนนะคะ ควรรีบมาโรงพยาบาลทันทีเพื่อให้แพทย์ประเมินแผลและการติดเชื้อค่ะ ในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ควรเน้นอาหารที่มีโปรตีนสูง อย่างเช่น โปรตีนจากไข่ จากเนื้อปลา จากเนื้อสัตว์ และนมถั่วเหลืองนะคะ เพื่อส่งเสริมการหายของแผลค่ะ การมาตรวจตามนัดนะคะ แพทย์จะนัดหลังผ่าตัด สอง สัปดาห์ค่ะ คนไข้ควรมาติดตามดูแผลตามนัด แพทย์จะเปิดทำแผลตัดไหมนะคะ แล้วก็ประเมินดูแผลดูการติดเชื้อ หากแผลแห้งสนิทดี แพทย์จะเปิดแผลและสามารถอาบน้ำโดนน้ำได้ค่ะ ข้อควรระวังในกลุ่มผู้ป่วยหลังผ่าตัดข้อสะโพกโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ควรจะนอนที่ชั้นหนึ่ง หลีกเลี่ยงการขึ้นลงบันไดนะคะ ระมัดระวังเรื่องการหกล้ม จัดสิ่งของให้เป็นระเบียบนะคะ มีแสงสว่างเพียงพอค่ะ เพื่อป้องกันการหกล้มซ้ำค่ะ หากมีข้อสงสัยคุณท่านสามารถเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาล Phyathai สามได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวมาก นั่นคือเรื่องยาในผู้สูงอายุค่ะ ยาที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวและทำให้เป็นสาเหตุของการหกล้มในผู้สูงอายุแบ่งเป็น สี่ กลุ่มหลักค่ะ กลุ่มแรกก็คือยาที่ช่วยเรื่องนอนหลับ แล้วก็ยาคลายกังวล ยาพวกนี้จะลงท้ายว่าแลมหรือแพมค่ะ เช่นไดอะซีแพม อัลพราโซแลม ส่วนใหญ่ยาพวกนี้จะทานตอนก่อนนอนค่ะ เมื่อทานลงไปตอนก่อนนอนแล้วอาจจะเป็นสาเหตุให้การลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก ผู้สูงอายุเกิดการง่วงซึมและเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เกิดหกล้มได้ค่ะ ยากลุ่มที่สองเป็นกลุ่มยาแก้แพ้ค่ะ ยากลุ่มนี้จะช่วยในการลดน้ำมูกหรือว่าแก้แพ้ผื่นคัน ซึ่งมักจะรับประทานแล้วเกิดอาการง่วงได้ เช่นการรับประทานในตอนเช้าอาจจะง่วงต่อเนื่องยาวไปตลอดวันได้ค่ะ ยากลุ่มที่สามเป็นกลุ่มเกี่ยวกับความดันแล้วก็ขับปัสสาวะค่ะ ยาพวกนี้จะทำให้เกิดอาการวูบขณะลุกขึ้นยืนทันที เวลาเปลี่ยนท่าทางความดันจะตกได้ค่ะ เป็นสาเหตุและความเสี่ยงให้เกิดการหกล้มค่ะ ยากลุ่มที่สี่เป็นยาเกี่ยวกับการคลายกล้ามเนื้อค่ะ เมื่อรับประทานเข้าไปจะเกิดการคลายกล้ามเนื้อและทำให้ง่วงด้วย เป็นสาเหตุให้เกิดการหกล้มได้ค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรถ้ารับประทานยาต่างๆเหล่านี้ค่ะ มีข้อแนะนำง่ายๆสามข้อค่ะ ข้อแรกก็คือสังเกตฉลากยาขณะรับยาค่ะ ยากลุ่มที่ทำให้ง่วงซึมจะมีคำเตือนอยู่บนฉลากยาว่ายานี้ทำให้ง่วงซึมระมัดระวัง การเดิน การลุกนั่งระวังล้ม และเภสัชกรจะแนะนำและย้ำท่านและผู้ดูแลขณะรับยาด้วยค่ะ ข้อที่สองค่ะ การเตรียมตัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เมื่อต้องรับประทานยาที่มีอาการง่วงซึมเหล่านี้ ให้เตรียมตัวรับมือค่ะ อย่างเช่นยาที่รับประทานก่อนนอน จะทำให้ง่วงซึมหลังจากทานไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ผู้ดูแลจะต้องดูแลอยู่ใกล้ชิด หรือเราวางแผนการก่อนการรับประทานยาได้ค่ะ เช่น เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนทานยา เตรียมอุปกรณ์ที่ช่วยปัสสาวะไว้ข้างตัว เช่น ใส่แพมเพิร์ส หรือว่าอุปกรณ์กระบอกสำหรับปัสสาวะไว้ข้างตัวเพื่อลดการลุกเข้าห้องน้ำกลางดึก ที่จะเป็นความเสี่ยงให้เกิดการหกล้มค่ะ คำแนะนำข้อที่สามนะคะ ในกรณีที่ผู้สูงอายุมียาที่ช่วยเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว ยาที่ลดอาการสั่น เช่น ยาพาร์กินสันค่ะ รับประทานให้สม่ำเสมออย่าขาดยาค่ะ แล้วก็รับประทานตอนท้องว่างตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด จะช่วยให้การเคลื่อนไหวคล่องแคล่วและลดอาการหกล้ม ที่จะเป็นสาเหตุให้กระดูกหักได้ค่ะ สุดท้ายนี้ผลข้างเคียงจากยาที่เป็นสาเหตุให้ง่วงซึม แล้วก็ล้มกระดูกหักในผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ค่ะ หากท่านและผู้ดูแลมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องยาหรือการปฏิบัติตัว สามารถสอบถามเภสัชกรที่ดูแลท่านได้เสมอนะคะ
ท่าออกกำลังกายหลังผ่าตัดข้อสะโพกหัก ระยะที่หนึ่ง ช่วงสัปดาห์แรก ท่าที่หนึ่ง ท่ากระดกข้อเท้า วิธีทำ นอนหงาย กระดกปลายเท้าขึ้น ให้รู้สึกตึงที่น่องเล็กน้อย จากนั้นกดปลายเท้าลงช้าๆ ทำสลับขึ้นลงต่อเนื่อง สิบถึงยี่สิบ ครั้งต่อรอบ สามรอบต่อวัน ท่าที่สอง ท่างอสะโพกและเข่า วิธีทำ นอนหงาย ค่อยๆงอสะโพกและเข่า โดยเลื่อนส้นเท้าเข้าหาตัว เท่าที่ไม่รู้สึกเจ็บ และไม่เกินคำแนะนำของแพทย์ ระวังการลงน้ำหนักที่เท้ามากเกินไป จากนั้นเลื่อนส้นเท้ากลับไปตำแหน่งเดิมช้าๆ ทำสิบครั้งต่อรอบ สามรอบต่อวัน ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถทำได้เอง ให้ผู้ดูแลช่วยประคองบริเวณใต้ข้อพับเข่าและข้อเท้า ท่าที่สาม ท่ากางขา วิธีทำ นอนหงาย ขาเหยียดตรง ปลายเท้าชี้ขึ้น ค่อยๆกางขาออกไปด้านข้าง โดยไม่รู้สึกเจ็บ จากนั้นค่อยๆเลื่อนขากลับ ทำสิบครั้งต่อรอบ สามรอบต่อวัน ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถทำได้เอง ให้ผู้ดูแลช่วยประคองบริเวณใต้ข้อพับเข่า และข้อเท้า ท่าที่สี่ ท่างอสะโพก วิธีทำ นอนหงาย ขาเหยียดตรง ปลายเท้าชี้ขึ้น ค่อยๆยกขาขึ้นเท่าที่ไหว จากนั้นวางลงช้าๆ ทำสิบครั้งต่อรอบ สามรอบต่อวัน ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถทำได้เอง ให้ผู้ดูแลช่วยประคองบริเวณใต้ข้อพับเข่า และข้อเท้า ท่าที่ห้า ท่าเหยียดเข่าในท่านอน วิธีทำ นอนหงาย ใช้หมอนรองใต้เข่า ยกปลายเท้าขึ้น โดยปลายเท้าชี้ตรง จากนั้นค่อยๆวางลง ทำซ้ำสิบครั้งต่อรอบ สามรอบต่อวัน ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถทำได้เอง ให้ผู้ดูแลช่วยประคองบริเวณข้อเท้า ท่าที่หก ท่าเหยียดเข่าในท่านั่ง วิธีทำ นั่งบนเก้าอี้ที่มั่นคง หลังตรง เท้าวางบนพื้น เหยียดเข่าขึ้นตรง และค่อยๆวางลงตำแหน่งเดิม ทำซ้ำสิบครั้งต่อรอบ สามรอบต่อวัน ระยะสองสัปดาห์ หรือระยะที่คนไข้สามารถยืนได้มั่นคง ท่าที่หนึ่ง ท่ากางขาในท่ายืน วิธีทำ ยืนหาที่จับที่มั่นคง กางขาออกด้านข้างช้าๆ โดยให้ขาเหยียดตรงตลอด จากนั้นค่อยๆวางลงตำแหน่งเดิม ทำซ้ำสิบครั้งต่อรอบ สามรอบต่อวัน ท่าที่สอง ท่างอสะโพกในท่ายืน วิธีทำ ยืนหาที่จับที่มั่นคง ยกขาไปด้านหน้าช้าๆ โดยให้ขาเหยียดตรงตลอด จากนั้นค่อยๆวางลงตำแหน่งเดิม ทำซ้ำสิบครั้งต่อรอบ สามรอบต่อวัน ท่าที่สาม ท่าเหยียดสะโพกในท่ายืน วิธีทำ ยืนหาที่จับที่มั่นคง ยกขาไปด้านหลังช้าๆ โดยให้ขาเหยียดตรงตลอด จากนั้นค่อยๆวางลงตำแหน่งเดิม ทำซ้ำสิบครั้งต่อรอบ สามรอบต่อวัน